สวัสดีครับแฟนๆช่องปั่นไซด์โค้งครับอยู่กับผมเจตปั่นไซด์โค้งเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้คลิปเดียว3ทัศนะจัดไปนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับผมเลือกเอาเกมเวลาเที่ยงคืนฟุตบอลลีกของสวิตเซอร์แลนด์ครับลูเซิร์นจะเปิดบ้านเจอกับกราสฮอปเปอร์ซูริกลูเซิร์นเนี่ยเล่นมา2นัดชนะ1เสมอ1นะครับเกมล่าสุดบุกชนะลูกาโน่มา 2-1 ครับคู่กองหน้าเป็นนิกกี้โบโลโคเล่นกับอาชูมาอาบูบากาในขณะที่กราสฮอปเปอร์ฟอร์มดีนะครับ3นัดชนะ2เสมอ1เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเซนต์กันเลนมา 3-2 นะครับมีเรอัดดาดาชอฟเล่นกับฟรานชิสโมโมนะครับกองหน้าชาวไนจีเรียครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันที่ลูเซิร์นชนะ 1-0 ในบ้านเกมบ้านกราสฮอปเปอร์จบ 2-2 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ลูเซิร์นเป็นต่อนะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยกราสฮอปเปอร์ฤดูกาลนี้มาดีครับเอาง่ายๆเกมรุกก็ดีเกมรับก็เยี่ยมครับเกมแบบนี้มีแต้มครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่1ก็3แต้มนะครับให้เชียร์กราสฮอปเปอร์ซูริกในคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวปั่นไซด์โค้งทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าปั่นไซด์โค้งตรงนี้แบบนี้ทุกวันครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละ1คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันนะครับโดยที่1คู่เนี่ยเรื่องมาจากยูฟ่าซุปเปอร์คัพในเวลาตี 2ตรงนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างเรอัลมาดริดครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้จะเจอทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแชมป์ยูโรปาลีกนะครับโดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องเอาชนะยูเวนตุสมา2-0ครับส่วนทางแฟรงก์เฟิร์ตชนะ3เสมอ1เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดยับนะครับแพ้ทางไบเยิร์นมิวนิกนัดเปิดฤดูกาลบุนเดสลีกา6-1ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้มาดริดเนี่ยข้างหลังจะมีทางอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับตรงกลางโทนี่โครสปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางคาริมเบนเซม่าครับส่วนทางแฟรงก์เฟิร์ตข้างหลังมีตูต้ายืนอยู่ครับตรงกลางฟิลิปคอสติสนะครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางราฟาเอลบอเร่ครับก็ต้องบอกว่ามาดริดเนี่ยมาตรฐานค่อนข้างจะสูงกว่าต้องบอกอย่างนั้นนะครับแต่ว่ายังอยู่ในช่วง pre-season ผมมองว่าความฟิตของเขาน่าจะยังเป็นรองทางแฟรงก์เฟิร์ตที่เปิดฤดูกาลไปแล้วพอสมควรนะครับส่วนทางแฟรงก์เฟิร์ตอย่างที่บอกครับเปิดหัวมาในลีกเนี่ยแพ้แบบยับเยินเลยนะครับวันนี้ต้องกลับมาตั้งสติกันใหม่แล้วก็ที่สำคัญคือพวกเขาเนี่ยเข้ามาเล่นในรายการนี้เป็นครั้งแรกนะครับวันนี้น่าจะทุ่มเทเต็มร้อยแล้วก็เรียกศรัทธาคืนจากแฟนๆด้วยมาดริดเนี่ยมองว่าดีกว่าจริงครับแต่ผมมองว่าวันนี้เต็มที่จะได้แค่เฉือนเท่านั้นครับผมมองว่าสุดท้ายแล้วมาดริดจะทำได้แค่เฉือนเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแค่2-1ครับแล้วอย่าลืมกันนะครับ support พวกเราเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราปั่นไซด์โค้งด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆปั่นไซด์โค้งทุกคนนะครับเจอกันจะเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้นะเจ๊ดำปั่นไซด์โค้งนั่นเองวันนี้คาราบาวคัพอังกฤษนะครับลีกคัพของพวกเขานะตีหนึ่ง 45 นาทีมิดเดิลสโบรห์ทีมจากแชมเปี้ยนชิพพบกับบาร์นสลีย์ทีมจากลีกวันนะเดอะโบโรเนี่ย2นัดที่เปิดฤดูกาลมาเสมอ 1 แพ้ 1 ยังไม่ชนะใครส่วนบาร์นสลีย์2นัดเหมือนกันชนะ 1 แพ้ 1 ก็ฟอร์มต่างกันเล็กน้อย Head to Head บาร์นสลีย์เหนือกว่าเล็กๆนะครับชนะได้ 3 และเป็นมิดเดิลสโบรห์ชนะไป 2 เกมไม่เคยเสมอกันนะ 5 เกมล่าสุดที่ดวลกัน ตัวผู้เล่นครับโบโรวันนี้แพดดี้แม็กแนจอห์นนี่ฮาวเซนแล้วก็ชูบาอักปอมนะส่วนบาร์นสลีย์มีแมตต์อันเดอร์สันคาลัมสไตล์แล้วก็เดวันเต้โคลนำทีมมาคู่นี้มิดเดิลสโบรห์บังคับชนะ 2 ประตูแฟนๆปั่นไซโค้งถึงจะยิ้มหวานได้ 1 ประตูไม่พอนะซึ่งจะทำให้โอกาสเบียดเบียดโบโรมีอยู่เพราะเล่นในบ้านแต่เชื่อว่าไม่น่ายิงขาดถึง 2 ลูก 3 ลูกเผลอๆบาร์นสลีย์ยันอยู่และอาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากแฟนๆปั่นไซโค้งทุกคนมองไปที่บาร์นสลีย์นะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมาได้ทุกช่องทางเลยปั่นไซโค้งพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ